สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนกันครับ อย่างวันนี้ผมก็จะมีเป็นลำไยสดครับ อันนี้ให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาแกะเตรียมกันเลย วิธีการแกะลำไยง่ายๆครับ ให้เราใช้เป็นช้อนแกงนะครับ ใช้เป็นด้ามช้อนนะครับ เจาะคว้านเอาเม็ดออกมาได้เลยครับเนี่ย เจาะไปตรงขั้วแล้วก็คว้านเอาเม็ดออกเลยครับ แล้วก็บีบเอาเนื้อออกมาได้เลยครับ ก็จะบีบเอาเนื้อมาง่ายๆเลยครับ เราก็จะได้เป็นลำไยที่คว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่เปื้อนเปลือกด้วยครับ หรือใครมีเป็นมีดที่เอาไว้เจาะแกะเม็ดลำไยก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับ แต่เกิดหาง่ายๆก็ใช้เป็นช้อนแกงบ้านเราเนี่ยนะครับ สะดวกที่สุดละเนี่ย แกะควักออกมาแล้วก็บีบออกมาได้เลยครับ ง่ายๆเลย อันนี้แกะเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นเนื้อลำไยที่เราแกะเปลือกคว้านเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราพักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มะพร้าวอ่อนครับ อันนี้ใช้เป็นแบบมะพร้าวหนึ่งชั้นครึ่งนะครับ เราจะได้ความหนาของเนื้อมะพร้าวที่กำลังดีครับ นี่ก็ใช้เป็นมือแมวนี้ก็ได้ครับ ขูดเอาเฉพาะเนื้อมาเลยครับ หรือเกิดใครไม่มีมือแมวครับ ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ช้อนแกงของเราเหมือนเดิมเลยครับ เรียกว่าเป็นช้อนอเนกประสงค์เลยครับเนี่ย ตักเนื้อออกมาได้เลยครับ ขูดออกมาเปล่าๆนี่ง่ายๆเลยครับนี่ก็ขูดเนื้อออกมาให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับนี่เลยครับ เราจะได้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็พักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำข้าวเหนียวเปียกลำไยกันเลยครับ ก่อนอื่นก็น้ำมะพร้าวครับ อันนี้ใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำเปล่าทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างถ้าเกิดเราทำเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนเนี้ยเรามีน้ำมะพร้าวอยู่แล้วก็นำมาใช้ได้ครับ น้ำมะพร้าวก็จะมาช่วยเพิ่มความหอมหวาน แล้วก็ทำให้ข้าวเหนียวเปียกลำไยเราอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วเปิดเตาได้เลยครับ แล้วก็ใบเตยครับ ใช้เป็นใบเตยหอมนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดี แล้วก็บีบๆสักหน่อยครับ จะได้หอมกลิ่นหอม ใส่ลงไปต้มรวมกันเลย อันนี้ก็ให้เราต้มในส่วนของน้ำตัวนี้กับใบเตยให้ออกกลิ่นหอมดีก่อนเลยนะครับ รอให้น้ำเดือดดีก่อนนะ ใช้เวลาสักครู่ครับ นะครับ พอเราต้มน้ำไปจนเดือดดีครับ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของใบเตยออกมาเล็กน้อยก็ใช้ได้ครับ แล้วเราใส่เป็นข้าวเหนียวครับ ใช้เป็นข้าวเหนียวใหม่ครับ ล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ อย่าลืมซาวน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับข้าวเหนียวนี่เราไม่จำเป็นจะต้องแช่น้ำนะครับ เราแค่ไปล้างทำความสะอาดก็พอ เสร็จแล้วก็คอยคนหน่อยครับ กันไม่ให้ข้าวเหนียวติดก้นภาชนะเราไหม้ครับ เวลาเราต้มอ่ะใช้เป็นกระทะแบบผมก็ได้ครับ แล้วคนสะดวกดีหรือว่าใช้เป็นหม้อก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ช่วงแรกๆต้องคอยคนไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ข้าวเหนียวไปอ่ะ จะเกาะก้นภาชนะแล้วจะทำให้มันติดก้นอ่ะไหม้ได้ง่ายเลยครับ ต้มด้วยไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็จะต้มให้ข้าวเหนียวอ่ะสุกแล้วก็พองขึ้นมาเลยครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับอย่างเมนูข้าวเหนียวเปียกลำไยนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ เป็นขนมไทยที่ทำรับประทานตามฤดูกาลได้เลยครับ อย่างช่วงนี้ลำไยออกมาเยอะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงนะ เหมาะสุดๆครับ ใช้เวลาเตรียมแป๊บเดียวก็ได้รับประทานแล้ว ตอนนี้ผมก็ต้มข้าวเหนียวต่อมาได้ประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับ สังเกตดูนะข้าวเหนียวจะเริ่มสุกแล้วก็เริ่มพองขึ้นมาแล้วครับ ช่วงนี้เราจะต้องคอยหมั่นมาคนบ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ตัวส่วนผสมเราเริ่มมีความข้นหนืดแล้ว เดี๋ยวมันจะติดก้นกระทะก้นหม้อไหม้ได้ง่ายเลยครับตอนนี้ ค่อยคนๆกลับๆไปเรื่อยๆครับ ให้สังเกตดูข้าวเหนียวนะครับว่าข้าวเหนียวสุกแล้วก็บานได้แบบที่เราต้องการหรือยังครับ ถ้าเกิดใครชอบให้น้ำมันใสหน่อยจะเติมน้ำเพิ่มนี่ก็เติมได้นะครับ ทยอยเติมได้ทีหลังได้เลย หรือว่าจะรอดูก่อนก็ได้ครับว่ามันข้นเกินไปไหมถูกใจหรือยังนะครับ เพราะว่าเติมทีหลังมันง่ายกว่าครับ เติมเยอะแล้วทำให้มันงวดแห้งนี่ยากเลย อย่างเงี้ยข้าวเหนียวเริ่มใกล้จะสุกแล้วครับ สังเกตดูเนี่ยเขาเริ่มสุกพองดีแล้วแต่ยังไม่บานดี ผมชอบให้แบบออกบานนิดนึงครับเวลาทำข้าวเหนียวเปียกลำไย ก็ต้มต่อไปเรื่อยๆครับ แต่อย่าลืมคอยคนครับ มันจะได้ไม่ติดก้นกระทะไหม้นะครับ ตอนนี้แบบหอมมากครับ แค่กลิ่นข้าวเหนียวกับน้ำมะพร้าวใบเตยนี่ก็หอมฟุ้งนะครับ เดี๋ยวรอให้ข้าวเหนียวสุกอีกหน่อยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมต้มข้าวเหนียวต่อมาได้เวลารวมๆประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ สังเกตดูครับนี่ เม็ดข้าวเหนียวก็จะสุกนุ่มได้ที่แล้วเนี่ย เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะครับ ผมต้มให้สุกประมาณนี้ครับ จะเกือบๆบานแล้วแต่ยังไม่ให้บานเต็มที่ครับ ทุกอย่างได้ที่แล้วก็ ในส่วนนี้ครับ เราก็จะใส่เป็น เนื้อลำไยที่เราแกะเรียบร้อยแล้วครับลงไปเลย ใครจะเอาใบเตยออกก่อนก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะต้มไปเลยครับ รอบนี้ ให้เราใส่เนื้อลำไยลงไปต้มก่อนเลยนะครับ เราไม่ได้ใส่ลงไปตั้งแต่ตอนแรก เพราะว่าถ้าเกิดเราต้มเนื้อลำไยนานเกินไปอ่ะจะทำให้เนื้อลำไยมันนิ่ม แล้วก็ รสชาติความหอมมันจะเสียไปหมดครับ ให้เราต้มข้าวเหนียวจนเกือบจะได้ที่ก่อนแล้วค่อยใส่เนื้อลำไยนะ เทคนิคเลยครับ ใส่เนื้อลำไยเสร็จไปก็เร่งไฟกลางกลับขึ้นมาครับ สังเกตดูปริมาณน้ำกับความข้นหนืดด้วยนะครับ ผมต้องการน้ำประมาณนี้พอละ ว่าเดี๋ยวเราต้องเผื่อเวลาที่ข้าวเหนียวเขา สุกได้ที่แล้วจะพองขึ้นมาอีกครับ จะดูดซึมน้ำเข้าไปอีกนะ ตัวข้าวเหนียวเปียกลำไยก็จะมีความข้นขึ้นมาอีกครับ นี่ผมว่าน้ำน้อยไปนิดนึงครับ ผมหยอดน้ำเพิ่มอีกหน่อย ปรับเพิ่มรสได้ครับ ส่วนผสมตามความต้องการเลย แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดนี้ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการทำตามเดี๋ยวผมจะลงส่วนผสมทั้งหมดไว้ให้ในตัวรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้เลยนะ ทำง่ายๆเลยครับขนมไทย เร่งไฟแรงขึ้นมาแล้วก็ต้มต่ออีกสักครู่ครับ ให้ลำไยร้อนแล้วก็สุกดีนะครับ กลิ่นหอมของลำไยจะได้ลงมาอยู่ในข้าวเหนียวของเราด้วยครับ น่าทานมากครับตอนนี้ อันนี้สังเกตดูนะครับ ผมยังไม่ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับตอนนี้ เพราะว่าเกิดเราใส่น้ำตาลลงไปเร็วเกินอ่ะ ความหวานจากตัวน้ำตาลจะไปรัดข้าวเหนียวทำให้ข้าวเหนียวไม่พองเท่าที่ควรครับ มันจะกระด้างแล้วทานไม่อร่อยนะ ใส่ทีหลังได้เลยครับ แล้วก็การที่เราใส่น้ำตาลทีหลังก็เป็นข้อดีอย่างคือเราสามารถชิมรสชาติดูก่อนได้ เพราะอย่างสูตรนี้เรามีทั้งความหวานจากลำไยแล้วก็น้ำมะพร้าวที่เราใส่ลงไปด้วยครับ จะได้กะความหวานถูกนะ ง่ายๆเลยครับ ต้มให้ทุกอย่างร้อนแล้วก็กลับมาเดือดก่อนนะเนี่ยเริ่มเดือดได้สักครู่แล้วผมต้มต่ออีกสักแป๊บนึงครับลำไยจะได้ออกกลิ่นหอมอยู่ในข้าวเหนียวนะ เนี่ยสังเกตดูครับเม็ดข้าวเหนียวก็จะสุกบานต่อเนี่ยกำลังเกือบจะได้ที่เลย แล้วแต่เลยนะครับใครชอบทานข้าวเหนียวเปียกลำไยที่เม็ดข้าวสุกบานมากน้อยแค่ไหนครับอย่างบางคนนะก็จะชอบแบบโบราณนะครับคือต้มให้ข้าวออกบานจนเกือบจะเละเลยนะครับอันนั้นก็จะอร่อยไปอีกแบบครับหรือถ้าเกิดบางคนชอบแบบเป็นเม็ดๆหน่อยแค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วแต่ความต้องการเลย เนี่ยผมต้มก่อนสักครู่สังเกตดูครับกลิ่นหอมของลำไยนี่ลอยฟุ้งขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วครับให้เราใส่เป็นมะพร้าวอ่อนลงตามลงไปได้เลยครับ เราไม่ใส่มะพร้าวลงไปตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราต้มมะพร้าวนานเกินไปจะทำให้สีของมะพร้าวเปลี่ยนแล้วดูไม่น่ารับประทานครับ ใส่แค่ลงไปตอนหลังก็พอครับให้เขาร้อน น่าทานสุดๆเลยครับ น้ำน้อยไปนิดผมก็หยอดน้ำเพิ่มทยอยเติมได้เลยครับปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลย โอ้โหหอมสุดๆครับตอนนี้ เสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายครับใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับอันนี้ ทยอยใส่ลงไปนะแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่รวดเดียวลงไปหมดนะครับให้เราใส่แล้วชิมรสชาติดูก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกเลยครับเรามีความหวานทั้งจากลำไยทั้งจากน้ำมะพร้าวครับเดี๋ยวมันจะหวานเกินนะแก้ยากครับ ขาดดีกว่าเกินครับทำอาหารเพราะมันเติมทีหลังง่ายๆกว่า คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ โอ้โหดูสิ น่ารับประทานสุดๆเลยครับเนี่ย พอสังเกตว่าน้ำตาลทรายละลายแล้วก็เข้ากันดีลองชิมรสชาติดูนะครับว่าได้ความหวานแบบที่เราต้องการหรือยังระวังร้อนนะครับร้อนนานมากนะ อืมโอเคเลยครับ รสชาติความหอมความหวานกำลังได้ที่แล้วแล้วก็ทุกอย่างกลับมาร้อนแล้วสุกดีพร้อมกับข้าวที่เราชิมแล้วนิ่มกำลังดีอะถูกใจเท่านี้ก็ใช้ได้นะครับปิดเตาได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในส่วนของข้าวเหนียวเปียกลำไยครับ ดูสิ ข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนที่แบบลำไยเน้นๆมะพร้าวอ่อนน้ำหอมครับ น่าทานสุดๆเลยเดี๋ยวเราปล่อยให้คลายความร้อนสักครู่ครับเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของกะทิราดหน้ากันต่อเลยนะ แล้วก็กะทิราดหน้าครับวันนี้ผมใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับแบบขวดก็สะดวกดีครับเพราะเราใช้ปริมาณไม่ได้เยอะปริมาณของกะทินี่เรากะเพิ่มลดได้ตามความต้องการเลยนะครับใครชอบทานกะทิมากน้อยแค่ไหนครับส่วนตัวผมจะชอบราดกะทิเยอะๆก็ใช้เยอะนิดหนึ่งครับเปิดเตาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัดรสชาติด้วยเกลือครับผมใช้เป็นเกลือแกงครับเพราะว่าให้รสชาติความนัวมากกว่า เกลือก็ใส่ไปพอประมาณนะครับอย่าให้เค็มโดดจนเกินไปนะครับกะให้แค่มีพอรสเค็มปลาแดมปลาแดมครับให้เราตัดกับข้าวเหนียวลำไยเราจะได้อร่อยนะครับต้มด้วยไฟกลางๆได้เลยครับคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับกะทินี้เราไม่ต้องต้มจนกระทั่งแตกมันนะครับเราต้มให้แค่ร้อนแล้วก็เดือดขึ้นมาปุดๆแบบขอบหม้อก็พอครับ นะครับพอกะทิเริ่มร้อนแล้วก็เดือดขอบหม้อนี้ก็ใช้ได้ครับสังเกตว่าเกลือละลายหมดดีแล้วให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับ อืมหอมมันครับแล้วก็มีเค็มปลาแรมปลาแรมข้าวนี้ใช้ได้แล้วครับร้อนนี้ได้ที่ปิดเตาได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วกะทิราดทำง่ายๆเลยครับนี่ หอมๆเลยครับเดี๋ยวเราลองมาตักเสิร์ฟชิมกันดูเลยนะครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวเปียกลำไยครับสิ ข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนเน้นๆเลยครับทั้งลำไยทั้งมะพร้าวอ่อนนี้น่าทานมากเดี๋ยวเรามาลองตักชิมกันดูเลยนะครับ กลิ่นนี้หอมสุดๆครับน่าทานสุดๆเลย แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้เลยครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนครับ สีสันสวยงามกลิ่นหอมดีมากครับหน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ ข้าวเหนียวเปียกลำไยแบบ น่าทานมากครับ นี่เลย ชิมดูนะครับ ข้าวเหนียวเปียกลำไยอะไรแบบหอมหวานละมุนมากครับแล้วก็ทานคู่กับกะทิที่ตัดเค็มหน่อยๆนี่รสชาติอร่อยเข้ากันลงตัวสุดๆเลยครับหอมทั้งกลิ่นลำไยทั้งกลิ่นมะพร้าวอ่อนนี่เด็ดมากเลยครับ ลำไยแบบลูกใหญ่ๆตุ้มๆเลยครับขออีกคำนะครับ สุดยอดเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ